แข่งเรือลือเลื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเมืองแห่งขุนเขาท่ามกลางทะเลหมอก จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมล้านนาตะวันออกค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นจังหวัดน่านนะคะ เมืองน่านในอดีตนะคะ เคยเป็นเมืองเล็กๆค่ะ ที่ก่อตัวขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบแปด บริเวณราบลุ่มแม่น้ำน่านนั่นเองค่ะ เดิมนะคะ มีการเรียกชื่อใหม่ว่านันทบุรีค่ะ แต่มีหลายพยางค์นะคะ จนทำให้เรียกยากค่ะ ชาวบ้านนะคะ จึงนิยมเรียกว่าเมืองน่านมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขนาดของพื้นที่น่านนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตรค่ะ แล้วก็จำนวนประชากรทั้งหมดค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะ จังหวัดน่านนะคะ เป็นมนต์เสน่ห์แห่งขุนเขาในภาคเหนือของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ มีทั้งวิวทิวทัศน์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ให้เราได้สัมผัสด้วยค่ะ บรรยากาศที่ราบรื่นเงียบสงบนะคะ และมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทางธรรมชาติอีกมากมายค่ะ น่านนะคะ จึงเป็นที่ดึงดูดทั้งคนภายในพื้นที่ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอีกด้วยค่ะ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ที่ไปน่านและไม่ควรพลาดค่ะ คือวัดภูมินทร์นะคะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ คือภาพจิตรกรรมฝาผนังนั่นเองค่ะ ที่แสดงถึงเรื่องราว วิถีชีวิต และตำนานพื้นบ้านของชาวน่านในอดีตค่ะ ภาพที่มีชื่อเสียงมากนะคะ คือภาพจิตรกรรม ปู่ม่านย่าม่านค่ะ หรือภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะคะ และวัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ มีอายุประมาณ หกร้อย ปีค่ะ เป็นวัดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและโบราณวัตถุนะคะ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ระหว่างปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือสถาปัตยกรรมและทัศนียภาพโดยรอบที่สวยงามนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะยังสามารถเช่าจักรยานในเมืองนะคะ และขี่ไปวัดนะคะ เพื่อชมบรรยากาศรอบๆระหว่างทางได้ค่ะ บ่อเกลือนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆค่ะ ที่มีชื่อเสียงในด้านการทำเกลือบนภูเขาที่ไม่มีที่ใดเหมือนนะคะ เรียกว่าบ่อเกลือภูเขาหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปีเลยค่ะ ซึ่งความโดดเด่นนะคะ ก็คือบ่อน้ำเกลือนะคะ ที่นี่นะคะจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ คือหมู่บ้านสปันค่ะ เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ ที่มีความเงียบสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีทุ่งนาที่เขียวขจีนะคะ มีโฮมสเตย์จากผู้ประกอบการภายในชุมชนค่ะ มีคาเฟ่ ร้านค้า และอาหารนะคะ รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่างๆค่ะ ทั้งป่าไม้ ดอกไม้ และน้ำตกค่ะ ซึ่งเหมาะแก่การมาพักผ่อนใช้ชีวิตแบบ slow life อีกด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ